เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุธิดาคำผุย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาครุศาสตร์ภาษาอังกฤษ วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานพื้นบ้านของภาคอีสานนะคะ ชื่อเรื่องว่าพญาคันคาก ค่ะ โดยคำว่าคันคากนะคะ ในภาคอีสานแปลว่าคางคกนะคะ โดยนิทานเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องประเพณี ยี่สิบสอง คองสิบสี่ ของชาวอีสาน ซึ่งจะตรงกับเดือนที่หกนะคะ เป็นประเพณีขอฝนนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ณ เมืองอีสานอันแห้งแล้งมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองว่าเมืองชมพูทวีป เมืองชมพูทวีปกับปกครองโดยพญาเอกราช และมีพระมเหสีชื่อว่านางสีดา มื้อหนึ่งขณะที่นางสีดากำลังนอนหลับฝันดีอยู่นั่นก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอฝันว่าจะมีกุมารน้อยมาเกิดในท้อง นางสีดาก็ตกใจก็เลยได้ไปหา หมอดู หมอดูก็ได้ทายว่า เจ้าสิมีลูกได้นี่ สิมีผู้ปกครองเมืองเป็นคนต่อไปหลังจากพญาเอกราช นางสีดาได้ยินเช่นนั้นแล้วก็รู้สึกดีอกดีใจปลื้มใจร้ายก็เลยไปคุยกับผัว ตื่นเช้ามาก็เลย ได้ไปปรึกษาหาหมอตำแยในเรื่องตั้งครรภ์สุดท้ายก็ตั้งครรภ์แหละก็คลอดลูกออกมา แต่ที่น่าตกใจมือคลอดลูกออกมา ปรากฏว่าลูกน้อยที่เกิดมานั้น เกิดมามีหน้าตาแปลกประหลาด มีตุ่มขึ้นเต็มตามตัว ตุ่มตะปุ่มตะป่ำตามหน้าตามตาตามแขนตามขา มีผิวสีเหลืองทองอร่าม ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าท้าวข้างท้าวคันคากหรือพญาคันคากนะคะ ใดๆลูกก็เกิดมาแล้วพญาเอกราชก็รู้สึกเศร้าใจว่าสิปกครองเมืองได้จั่งใดหน้าตาก็อัปลักษณ์ขนาดนี้ แต่ในเมื่อลูกเกิดมาแล้วก็ฮักก็เลี้ยงคือเก่าก็เลี้ยงจนเติบใหญ่ มื้อหนึ่งในขณะที่พญาคันคากใหญ่ขึ้นมาอายุได้ราวๆประมาณยี่สิบปี ก็รู้สึกอยากได้เมียอยากมีไผสักคนมาอยู่ ในครอบครองมาดูแลก็เลยไปคุยกับพ่ออีพ่อครับอีพ่อครับ ผมก็อายุยี่สิบปีแล้ว ผมก็อยากได้เมียคือหมู่คือพวกเขา พอได้ยินจั่งซั้นแล้วก็รู้สึกหนักอกหนักใจคิดหลายเพราะว่าลูกเจ้าของก็หน้าตาขี้ร้ายก็จักสิไปหาเมียทางใดมาให้พ่อก็เลยบ่ได้คุยต่อในเรื่องนี้พญาคันคากก็กลับไปก็รู้สึกเศร้าใจที่พ่อบ่สนใจเรื่องนี้ แต่พญาคันคากบ่ได้เกิดความย่อท้อใดๆ ตั้งจิตอธิษฐานถึงพระอินทร์ พระอินทร์กับประทาน พอลงมาคุยกับพญาคันคาก พระอินทร์ครับ ผมพญาคันคากหรือว่าท้าวเขียดตะปาดท้าวขี้คันคาก ผมอยากได้เมียครับ ผมอยากได้คนมาดูแลอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำพระอินทร์เห็นเช่นนั้นก็เกิดความสงสาร เพราะว่าพญาคันคากมีหน้าตาอัปลักษณ์จักสิหาเมียมาแต่ทางใด พระอินทร์ก็เลยเนรมิตบ้านให้เป็นหลังใหญ่เป็นปราสาทพระราชวังให้แล้วก็ ประทานพรเมียให้พร้อมชื่อว่านางอุดร อุรุทวีปก็มาอยู่พร้อมกับแปลงโฉมให้พญาคันคากเป็นหนุ่มรูปหล่อ หน้าตาดีงดงามนะคะ พ่อผู้เป็นพ่อพญาเอกราชผู้เป็นพ่อมาเห็นลูกก็รู้สึกปลาบปลื้มใจ เห็นลูกดูลิดูแลเมียได้เป็นอย่างดี ก็เลยนึกถึงคำที่หมอดูทำนายว่าลูกสิสามารถปกครองลูกคนนี้สิสามารถปกครองเมืองได้ดี พญาเอกราชก็เลยมอบหน้าที่การดูแลเมืองปกครองเมืองให้กับพญาคันคากพญาคันคากก็ดูแลเมืองเป็นอย่างดี ด้วยความเป็นธรรมเที่ยงธรรมใส่คุณธรรมในการปกครองเมือง ประชาชนชาวบ้านบ่ว่าหมู่บ้านน้อยใหญ่ก็ต่างมาส่งส่วยให้กับพญาคันคากเพราะว่าเวลาประชาชนเดือดร้อนพญาคันคากก็ซอยแก้ปัญหาได้อย่างดี บ่ว่าสิเป็นปัญหาเรื่องทำการเกษตรเรื่องต่างๆพญาคันคากมีหัวคิดอันฉลาดหลักแหลมนะคะก็เฮ็ดประชาชนฮักแพง แต่ความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นจากที่ประชาชนเคยส่งส่วยให้กับพญาแถนผู้ที่ประทานฝนมาให้แต่ละปีแต่กลับกลายเป็นว่า มาส่งส่วยพญาคันคากแทน พญาแถนรู้สึกโกรธกริ้วก็เลยสั่งพญานาคว่า เจ้าพญานาคเจ้าบ่ต้องส่งฝนไปให้กับประชาชนผู้อยู่ข้างล่างนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเพราะประชาชนบ่เคยส่งส่วยมาให้ข่อยเลย หลังจากนั้นภาคอีสานก็เกิดความแห้งแล้งขึ้นมาบ่สามารถเฮ็ดนาได้ตามฤดูกาลก็มีเกิดข้าวยากหมากแพงในยุคนั้นพญาคันคากทนเห็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนบ่ได้ก็เลยสิทำสงครามรบระหว่างพญาคันคากกับพญาแถน โดยก่อนรบ ในช่วงที่เฮ็ดยุทธิหัตยุทธหัตถีเฮ็ดอาวุธ พญาแถนใส่กลอุบายโดยส่งพญาปวกขึ้นไปก่อนให้ปวกไปกัดแทะอาวุธของพญาแถนเฮ็ดให้ตอนรบบ่สามารถมีอาวุธมารบได้ มื้อที่รบกัน ก็สิมี กลุ่มสัตว์ร้ายต่างๆบ่ว่าสิเป็นมดแมงตะขาบ กิ้งกือต่างๆนะคะก็ขึ้นไปหาพญาแถนในขณะที่พญาแถนบ่มีอาวุธแล้วก็เลยสิไล่มนต์ฆ่าสัตว์ต่างๆแต่เสียงกบเสียงเขียดตะปาดนะคะกับเสียงฮ้องดังอึ้งอ่างอึ้งอ่างอึ้งอ่างเฮ็ดให้พญาแถนบ่มีสมาธิบ่สามารถไล่มนต์ได้พญาแถนก็เลยไป สั่งงูว่าให้เจ้าไปกัดกินกบกินเขียดให้หมด แต่เหยี่ยวเห็นเช่นนั้นเหยี่ยวก็เลยมาจิกกินงูสรุปว่าการรบในครั้งนี้ของพญาแถนก็เลยเกิดความพ่ายแพ้ไป พญาแถนก็เลยยอมมาเจรจากับพญาคันคากว่าเสียวจังไดพญาคันคากก็เลยเสนอไปว่า ในเมื่อผู้คนประชาชนชาวเมืองมนุษย์เดือดร้อนเช่นนี้ เมื่อยามถึงฤดูขอฝน เจ้าก็ต้องส่งฝนลงไป ประทานฝนลงไปต้องบอกพญานาคประทานฝนลงไปพญาแถนก็ตอบรับตกลง แต่พญาแถนก็เกิดความไส่หัวขึ้นมาอีกยังโกรธกิ่วยังบ่เศร้า เมื่อถึงฤดูทำนาฤดูฝนพญาแถนก็บ่ส่งฝนไปอีกพญาคันคากก็เลยขึ้นมาคุยนำอีกใหม่อยู่เมืองสวรรค์สันฟ้าว่า เป็นหยังเจ้าคือบ่ส่งลงไปพญาแถนเลยบอกว่าข่อยลืม เอาจังซี่คันเจ้าลืมข่อยมีแผน เมื่อถึงฤดูการทำนาฤดูฝนแล้วข่อยสิส่งบั้งไฟขึ้นไปยิ่งตุ้มขึ้นไป เมื่อเจ้าได้ยินเสียงบั้งไฟ ให้เจ้าประทานพรฝนลงมาพญาแถนได้ยินเช่นนั้นแล้วก็รับข้อตกลงนะคะ หลังจากมื้อนั้นเป็นต้นมาก็เลยมีประเพณีจุดบุญบั้งไฟขอฝนกับพญาแถนนะคะ ในของภาคอีสานก็จะเป็นบุญช่วงเดือนหกก่อนฤดูทำนานะคะ เป็นพิธีขอฝนก็เป็นประเพณีที่สืบทอดเฮ็ดต่อกันมาจนถึงซุมื้อนี้นะคะ ค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ